สวัสดีครับ กลุ่ม3นะครับ วันนี้พวกเรามาอยู่สถานที่น้ำรินนะครับ
ครับสำหรับอุปกรณ์ในการสำรวจนะครับก็มีเทอร์โมมิเตอร์ กระดาษลิตมัส คู่มือสัตว์น้ำนะครับ กระชอน แว่นขยาย และถ้วยแก้วที่ใช้วัดความขุ่นใสนะครับ แล้วก็เชือกฟางและลูกปิงปองนะครับ
นี่นะครับ กลุ่มเพื่อนๆ
ครับโดยกิจกรรมที่เราได้มาลงมือทำวันนี้นะครับ นั่นก็คือกิจกรรมนักสืบสายน้ำเพื่อตรวจดูความสะอาดของแหล่งน้ำนะครับ โดยสถานที่ที่พวกเราได้ลงพื้นที่มาสำรวจ นั่นก็คือเขื่อนน้ำรินนั่นเองนะครับ ครับสำหรับการสำรวจทางกายภาพอย่างแรกนะครับ กลุ่มของพวกผมจะมาวัดความเร็วของสายน้ำ โดยเราจะใช้เชือกฟางยาว 10 เมตร มาวัดแล้วปล่อยลูกปิงปองลงไปในน้ำนะครับ จากนั้นจับเวลาและกลุ่มของพวกผมจะทำทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ โดยกลุ่มของพวกผมจะได้ค่าเฉลี่ยประมาณ 56.6 วินาที ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ช้านะครับ ครับสำหรับการทดลองต่อไปนะครับ คือการทดลองวัดอุณหภูมิของสายน้ำนะครับ เราจะใช้เทอร์โมมิเตอร์จุ่มลงไปในน้ำแล้วดูค่าของอุณหภูมิสายน้ำนะครับ โดยกลุ่มของพวกผมจะได้ค่าเฉลี่ยของอุณหภูมิอยู่ที่ 27 องศาเซลเซียสนะครับ ครับสำหรับกิจกรรมต่อไปนะครับ คือการวัดค่าความขุ่นใสของสายน้ำนะครับ โดยจะได้ค่าเฉลี่ยประมาณ 4 ถือว่าค่อนข้างใสนะครับ และกิจกรรมต่อมานะครับ คือการวัดความยาวของสายน้ำนะครับ โดยเราจะใช้เชือกฟางนะครับในการวัดครับและได้ความยาวประมาณ 450 เซนติเมตรนะครับ ครับและต่อมานะครับคือการวัดความลึกของสายน้ำนะครับ โดยเราจะใช้ไม้บรรทัดวัดนะครับ ครับและได้ค่าก็คือ 5 เซนติเมตรนะครับ ครับต่อมานะครับคือการสำรวจทางเคมีนะครับ โดยเราจะใช้กระดาษลิตมัสนะครับ ในการวัดค่าความเป็นกรดเบสของสายนะครับ โดยเราจะตักสายน้ำขึ้นมานะครับ1ถ้วยตวงแล้วใช้กระดาษลิตมัสนะครับ จุ่มลงไปนะครับ และวัดผล จากนั้นนำผลที่ได้เก็บเข้าใส่พลาสติก เพื่อนำไปดูผลอีกทีนะครับ เปรียบเทียบสีครับ เรามาดูการเปรียบเทียบสีกันเลยดีกว่านะครับ
มันเจ็ดแล้วเลื่อนไปแปดด้วยขอดู
ลองเลื่อน8สี
น่าจะแปดหรือเปล่าใกล้
เออน่าจะเป็น
ประมาณ 8นะครับ
8เนาะ
ครับแล้วก็
ประมาณแปด
ครับได้ค่า pH เท่ากับ8นะครับ ซึ่งเป็นเบส
ครับและการสำรวจสุดท้ายนะครับ คือการสำรวจทางชีวภาพนะครับ โดยกลุ่มพวกผมจะใช้กระชอน ในการตักและ สำรวจนะครับ ว่ามีสัตว์ชนิดใดบ้างครับ โดยจะมีดังนี้นะครับ
ลูกอ๊อด หอย ปูลำห้วย และปลาซักเกอร์นะครับ
ครับจากนั้นนำผลที่ได้ทั้งหมดนะครับ มาจดบันทึกลงในสมุดนะครับ
ค่ะสำหรับกิจกรรมนี้ทุกท่านต้องติ้วข้อสงสัยแน่ๆว่าทำไมต้องตรวจสอบสายน้ำโดยกิจกรรมนักสืบสายน้ำนะคะ มีไว้เพื่อตรวจสอบและเช็คดูว่าสายน้ำนี้สะอาด และสามารถรับประทานได้หรือไม่ค่ะ ค่ะสำหรับสรุปกิจกรรมนะคะ คือสายน้ำตรงน้ำดินที่กลุ่มพวกเราได้ไปศึกษามา เพราะว่าเป็นสายน้ำที่สะอาดในระดับหนึ่ง แต่ไม่สามารถรับประทานโดยตรง เพราะมีสารเคมีตกค้างมีค่าเป็นเบสและยังมีสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในน้ำสกปรกอยู่ในจำนวนหนึ่ง